รายการมวยตู้ช่อง 3 HD วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม 2563 ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยอ้อมน้อยเวลาเดิมนะครับ เที่ยง 20 นาทีโดยประมาณ คู่มวยในรายการวันนี้ก็ประกบคู่โดยทีมงานส.สมหมายนะครับ 4 คู่หลักมีราคาเรทพร้อมมวยเด็ดจากทีมงานมวยตู้แจ้งให้ทราบก่อน คู่แรกครับ เพชรดำชอโคยุฮะอิซูซุกับซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวี คู่นี้ซุปเปอร์โจ๊กต่อ 11-8 นะครับ คู่ที่ 2 เสกสรรอขวัญเมืองกับก้องไกลเอนนี่มวยไทย เสกสรรต่อ 5-4 คู่ 3 นะครับคู่เอกในรายการวันนี้ครับมวยรอบอีซูซุ ก้องธรณีสอสมหมายกับเอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจ.อุดร เรทเปิดเสมอเอ็กซ์ตร้าครับ และหลังคู่เอกนะครับคู่ 4 1 อุบลสิทธิเชฟ บุญธรรม กับคอปเตอร์ TBM ยิม เรทเปิด 1 อุบล 11-8 นะครับ คู่ 4 นี่ 1 อุบล 11-8 มวยเด็ดของทีมงานมวยตู้เราชี้ไปที่คู่เอกนะครับเราให้เอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจ.อุดรเป็นมวยเด็ด เหตุผลเพราะอะไรนะครับไปฟังรายละเอียดในช่วงของการให้ทัศนวิจารณ์โดยทีมงานนิตยสารมวยตู้นะครับ เริ่มที่คู่แรก เพชรดำชอโคยุฮะอิซูซุ กับ ซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวี มวยคู่นี้เป็นมวยรอบนะครับ มวยรอบท็อปวัน มวยมันพันดุนะครับพิกัด135 ปอนด์ ปรากฏว่าคู่แรกนี่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเลยนะครับ เพราะเพชรดำนั้นพิกัด135นะครับแกมาชั่งสอบนะครับ สอบได้139ใช่ครับ เกินพิกัดไป4 ปอนด์ เกินพิกัด4 ปอนด์ทำไงครับก็ พยายามทำน้ำหนักลดนะครับพยายามลด จนกระทั่งถึงเวลาขึ้นชั่งจริง สอบนั้นได้139นะครับขึ้นชั่งจริง ลดลงมาหน่อยนึงครับเหลือ 138.4 ก็ยังเกินพิกัดบานตะไทยเหมือนเดิมนะครับ3 ปอนด์ 4 ขีด3 ปอนด์ 4 ขีดไม่มีปัญญาเอาลงอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายครับน้ำหนักสุดท้ายเลยนี่หมดเวลาชั่งแล้วนะครับน้ำหนักสุดท้ายที่ชั่งได้ 137.3 ยังเกินพิกัดอีก2 ปอนด์ 3 ขีด ก็ต้องมีการเจรจากันแล้วครับ ทางทีมงานของชอโคยุฮะอิซูซุพร้อมกับทีมงานผู้จัดนะครับก็พยายามไปอ้อนวอน ทาง ซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวี อันนี้มวยทีมของแดงเขาทรายนะครับก็จริงๆก็ต้องพักพวกกันนั่นแหละขอไปมันก็ต้องยอมกันอยู่แล้วนะครับ ก็ยอมครับสุดท้ายทางซุปเปอร์โจ๊ก ยอมต่อยด้วย โดยยอมแบกน้ำหนัก2ปอนด์3ขีดนะครับ ซุปเปอร์โจ๊กนั้นมาชั่ง135สอบนั้น136นะครับชั่งจริง 135.8 แล้วก็ลดน้ำหนักสบายๆครับ8ขีดลดเรียบร้อยไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายต้องมายอมแบกน้ำหนักทางเพชรดำ2ปอนด์3ขีด2ปอนด์กว่า ก็ตกลงชกกันตามนี้นะครับ แบกกัน2ปอนด์กว่าๆก็ไม่ทราบว่าทางเพชรดำนี้ต้องชดเชยหรือว่าต้องเสียค่าปรับอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าชกกันได้ พูดจริงๆนะครับมวยคู่นี้ต่อให้ชกน้ำหนักต่อให้เพชรดำได้น้ำหนัก2ปอนด์กว่านี้ก็ตามแต่เราก็ยังดูว่าสู้ซุปเปอร์โจ๊กไม่ได้อยู่ดีนะครับ จะได้น้ำหนัก2ปอนด์3ปอนด์นี่เราดูว่าเพชรดำไม่ใช่มวยเก่งนะครับ วันนี้ดูรูปร่างก็ไม่ได้ได้เปรียบ ซุปเปอร์โจ๊กตรงไหนนะครับ ทั้งที่ได้น้ำหนักไป2ปอนด์ครับแต่ทางกายภาพนี่มองไม่เห็นนะครับ ในเรื่องสภาพร่างกายนี่ยังไงก็ดูว่าซุปเปอร์โจ๊กสูงยาวกว่ารูปร่างได้เปรียบ เพชรดำนี่ออกจะล่ำๆหนาๆนะครับ ถึงจะได้น้ำหนัก2ปอนด์นี่น่าจะไปอยู่ที่ความหนาความตัน นะครับส่วนสูง ได้ช่วงได้สูงนี่อยู่ที่ซุปเปอร์โจ๊ก เพราะฉะนั้นถามว่ารูปร่างใครได้เปรียบก็ต้องบอกว่าซุปเปอร์โจ๊กได้เปรียบอยู่ดีนะครับ และไม่ใช่ได้แค่รูปร่างได้เปรียบนะครับฝีไม้ลายมือเหลี่ยมเชิงอาวุธมวยก็ดูดีกว่า ทางด้านของเพชรดำนี่เป็นประเภท ทนสู้บู๊อย่างเดียวนะครับฝีมือไม่เท่าไหร่ และที่สำคัญค่อนข้างช้านะครับ ออกอาวุธนี่ไม่น่าจะทันกัน ซุปเปอร์โจ๊กเร็วกว่าคล่องกว่านะครับเป็นมวยกว่า เพชรดำนี่จะว่าไปก็ไม่ค่อยเป็นมวยด้วยซ้ำครับแต่อาศัยลูกทน ไฟหลังๆนี่ก็ไม่ค่อยชนะใครนะครับโดนน็อกมาติดๆกัน2ไฟครับสำหรับเพชรดำ วันนี้มาเจอซุปเปอร์โจ๊กดูแล้วซุปเปอร์โจ๊กเก่งกว่านะครับพริ้วกว่า ถึงแม้ไฟหลังของซุปเปอร์โจ๊กนี่ก็แพ้น็อกเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์มาก็ตาม แต่เพชรกาฟิลนี่ระดับตัวเต็งมวยรอบนี้นะครับ คือพูดถึงว่าเหนือกว่าทุกๆคนในรอบแน่นอน ซุปเปอร์โจ๊กจะแพ้น็อกเพชรกาฟิลก็ไม่แปลกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับดูว่ายังไงก็ตามแต่นะครับต่อให้แบกน้ำหนัก2ปอนด์กว่าๆซุปเปอร์โจ๊กก็ยังดูเหนือกว่าเพชรดำอยู่หลาย step เลยครับ วันนี้ครับซุปเปอร์โจ๊กไม่ถึงกับเด็ดนะครับแต่ให้เป็นมวยน่าเล่น นะครับแบกน้ำหนัก2ปอนด์ครับแต่ยังน่าเล่นน่าต่อ เรทเปิดต่อ 11-8 นะครับซุปเปอร์โจ๊ก เล่นจริงๆหน้าตู้ก็น่าจะมีสัก 5-4 นะครับ 5-4 อาจจะมีถึง 11-8 แต่ไม่น่าจะถึง 3-2 นะครับ ก็ต่อได้นะครับต่อที่ทางฝั่งซุปเปอร์โจ๊กครับเล่นได้น่าเล่น ต่อนิดหน่อยครับ 5-4 11-8 นะครับพอไหว มาคู่ที่2ครับคู่นี้เป็นมวยชื่อดังนะครับเป็นมวยคู่ซาดิส ถือว่า เป็นคู่น่าดูในรอบสัปดาห์เลยสำหรับการเจอกัน ไฟท์ที่2นะครับเป็นไฟท์รีแมตช์ ระหว่างเสกสรรอขวัญเมืองคนไม่ยอมคนนะครับ กับก้องไกลเอนนี่มวยไทย140 ปอนด์นะครับเจอกันวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ของเสกสรรนะครับป้องกันแชมป์เวทีอ้อมน้อยที่เสกสรรครอบครองอยู่ พิกัด140เสกสรรมาสอบนะครับสอบที่ 139.8 ขาดอยู่2ขีดนะครับแล้วออกไปกินน้ำกินท่ากลับมาชั่งจริงชั่งได้140พอดี ส่วนก้าวไกลนี่มาชั่งเลยนะครับชั่ง140พอดีเหมือนกัน ถือว่าน้ำหนักนี้ก็ได้กันเลยนะครับต่างคนต่างมา140ก้องไกลนี่รูปร่างดูได้เปรียบนะครับ ส่วนหนาไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับระหว่างเสกสรรกับก้องไกลแต่ถ้าส่วนสูงนี่ก้องไกลจะสูงลอยกว่าพอเห็นนะครับ ต่อยกันมาแล้วหนหนึ่งนะครับวันนั้น10 กันยายนที่ราชดำเนิน เสกสรรต่อ2ปอนด์นะครับเสกสรรต่อ138ก้องไกล140ซึ่งวันนั้นซัดกันดุเดือดนะครับ ก้องไกลนี่ต้นๆครับออกโรงออกสตาร์ทมาดีมากนะครับเดินไล่บวกไล่เบียดปะทะออกอาวุธหนักๆแรงๆทำเอาเสกสรรรวนเรนะครับแต่พอเสกสรรตั้งลำได้นะครับก็หวดแข้งสู้นะครับแลกไปแลกมา ทำท่าทางฝั่งก้องไกลนี่ทำท่าชักจะฝ่อนะครับฝ่อรุ่นพี่ แต่พอจังหวะเผลอๆนะครับเสกสรรไปแลกหมัดนะครับไปเผลอโดนหมัดของก้องไกลเต็มคางนะครับเต็มจุดโฟกัสร่วงคว่ำเลยครับแพ้น็อกไปยกที่4อย่างตื่นเต้น วันนี้มาเจอกันใหม่นะครับ แต่เราดูว่าวันนี้เสกสรรไม่น่าเผลอแล้วครับวันนั้นนี่ถือว่าเผลอจริงๆแล้วก้องไกลนี่ถือว่าเป็นนักมวยที่ฉกฉวยจังหวะอะไรแบบนี้ดีมากนะครับจำได้ไหมครับชิงนัดรอบชิงอีซูซุ วันนั้นก็ชนะน็อกปราบศึกสีโอปอลตัวเองนั้นโดน ศอกร่วงไปนับก่อนนะครับ แล้วก็ทางปราบศึกไล่เช็คบินครับเผลอไผลท่าไหนไม่รู้ครับโดนศอกสวนเข้าไปวันนั้น ทาง ปราบศึกหงายท้องแพ้น็อกไปเหลือเชื่อเหมือนกัน นี่ก็ชนะแบบนี้ประจำนะครับก้องไกล เป็นนักมวยที่ เป็นรองนะครับทำท่าจะแย่แล้วกลับมาชนะน็อกได้ อย่างเท่าที่เห็นนี่หลายไฟต์แล้วนะครับที่มาต่อยที่เวทีอ้อมน้อยไม่น่าจะต่ำกว่า3ไฟต์นะครับแล้วก็ไปน็อกเสกสรรที่ราชดำเนินอีกเสกสรรนี่ไม่มีใครเคยน็อกได้นะครับ นี่เป็นการแพ้น็อกครั้งแรกในชีวิตของคนไม่ยอมคน เสกสรรอขวัญเมืองนะครับ แล้ววันนี้ครับเชื่อว่าเสกสรรน่าจะต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีครับไม่มีคำว่าประมาทครับวันนี้ต้องเบียดชนแต่ไม่เผลอไม่เปิดนะครับไม่เปิดให้ ทางก้องไกลมีโอกาสได้แล้วครับวันนี้ เรายังเชื่อในตัวเสกสรรนะครับเกมปะทะแบบนี้นะครับถ้าหากว่าไม่เผลอสักอย่าง บางสันน่าจะเข้าวินได้นะครับ ชกด้วยความระมัดระวังครับก้องไกลนั้น ดูหัวใจจะยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับอาวุธหนักก็จริงนะครับแต่เวลาโดนของรุ่นพี่เข้าไปนี่มักจะมีอาการลังเลออกอาการหันรีหันขวางนะครับวันนี้ครับน่าจะโดนล้างแค้นได้แล้วครับก้องไกล ไม่แพ้ใครมาเป็นปีแล้วนะครับปี62ทั้งปีไม่เคยแพ้ใครเลย ปี63นี่ก็ยังไม่แพ้นะครับแต่วันนี้นะครับจะแพ้ครั้งแรกในรอบ2ปีนะครับ สำหรับก้องไกลให้เล่นเสกสรรครับราคาต่อเสกสรรก็ประมาณสัก 19.54 นะครับต่อได้ครับแข็งใจต่อแต่คู่ขี้นะครับคู่นี้ไม่ถือว่า เด็ดไม่ถือว่าน่าเล่นนะครับเป็นมวยเล่นตามเชิงนะครับเล่นตามเชิง อยู่เสกสรรนะครับ คู่ที่เด็ดของเรานั้นอยู่ที่คู่เอกครับ เป็นมวยรอบอีซูซุ ก้องธรณีส.สมหมายนะครับเจอกับเอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจ.อุดร ก้องธรณีนี่มวยของ โปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตานะครับส่วนเอ็กซ์ตร้านี่มวยของหมาน้อยอุดร ก็ถือว่าสีเสื้อหน้าเสือนี่ใกล้เคียงกัน วันนี้เจอกันในพิกัด138 ปอนด์ครับ ก้องธรณีนะครับ มาชั่งสอบแค่ 136.2 รายนี้น้ำหนักขาดเยอะเลยครับก้องธรณี เพราะว่าพิกัด138นะครับมาแค่ 136.2 นี่ขาดไป 1.8 ปอนด์นะครับขาดไปเกือบ2 ปอนด์ จากนั้นครับไป กินน้ำกินท่ากินอะไรมากลับมาชั่งใหม่ได้ 137.4 ก็ยังขาดอยู่อีก6ขีดแล้วครับ ยังขาดอีกนะครับยังไม่เต็มอยู่ดี ในขณะที่เอ็กซ์ตร้านะครับรูปร่างดูสูงยาวได้เปรียบนะครับรูปร่างใหญ่กว่านะครับเห็นชัด สอบ140นะครับชั่งจริงเหลือ 138.2 ลด2ขีด ก็ลดไม่มีปัญหานะครับ รูปร่างได้เปรียบนะครับเอ็กซ์ตร้าและจะว่าไปจริงๆแล้วเอ็กซ์ตร้านี่เป็นมวย ที่น้ำหนักใหญ่กว่าก้องธรณีแน่นอน ก้องธรณีนี่เวทจริงๆนะครับต่อยไม่ถึง130ด้วยซ้ำ ต่อยอยู่127 128นะครับ วันนี้ต่อยถึง138เลย ล่าสุดนี่ปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะครับทะลุ130ปอนด์ครั้งแรกนะครับของก้องธรณี ชก132ปอนด์วันนั้นยังเสร็จเลยครับ แพ้เดชศักดา ศิษย์สองพี่น้องเดชศักดา ศิษย์สองพี่น้องนะครับวันนั้นก็แพ้เข่า สู้เข่าเดชศักดาไม่ได้นะครับ แล้ววันนี้เจอกับมวยเข่าขนาดแท้แถมมวยเข่าตัวโตอย่างเอ็กซ์ตร้าน่าจะยิ่งสู้ไม่ได้นะครับก้องธรณีเอ็กซ์ตร้านี่มวยเวท130กว่าอยู่แล้วนะครับ เคยต่อย134เคยต่อย132เคยต่อย135นะครับเคยต่อยถึง135ปอนด์ ไม่เคยต่ช่วงหลังๆไม่เคยต่ำกว่า130นะครับในขณะที่ก้องธรณีเพิ่งจะชกเกิน130อยู่ไฟเดียวคือไฟล่าสุดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับมาปะทะกันครับมวยตัวเล็กตัวใหญ่ และมวยตัวใหญ่อย่างเอ็กซ์ตร้าเป็นมวยเข่าแข็งแรงด้วยนะครับเดินเสียบเดิน คว้าในขณะที่ก้องธรณีนั้นแข้งซ้ายจัดนะครับแต่ไม่ชอบเข่า นะครับมวยฝีมือตัวเล็กนะครับวันนี้ก้องธรณีมวยฝีมือตัวเล็กเจอกับมวยเข่าตัวโต แน่นอนครับว่า มวยเข่าตัวโตนั้นได้เปรียบชัดเจนและเวทีอ้อมน้อยเป็นเวทีเล็กด้วยนะครับ มวยเข่าตัวโตจะได้เปรียบแน่นอนเดินคว้าเดินเบียด มวย ฝีมือตัวเล็กอย่างก้องธรณีน่าจะไม่รอดนะครับวันนี้ น่าจะโดนเข่าน่วมไปตามเคย คนเล่นเอ็กซ์ตร้าก็น่าจะสบายนะครับขึ้นมาราคาไม่แพงด้วยนะครับ ราคาแค่เสมอเอ็กซ์ตร้าถือว่าเป็นของดีราคาถูก รีบจับรีบคว้าโดยด่วนนะครับก่อนที่ราคามันจะขึ้นก่อนที่จะกลายเป็นของแพงไปซะ รีบจับเลยครับขึ้นมาราคาแค่เสมอนะครับอาจจะขยับต่อนิดหน่อย 19.54 เล่นเอ็กซ์ตร้าเป็นทีเด็ดครับต่อยาวๆครับ มาถึงคู่ที่4นะครับหนึ่งอุบลศิษย์เชฟอุบลกับคอปเตอร์ TBM ยิม คู่นี้พิกัด122ปอนด์นะครับ หนึ่งอุบลมาสอบ น้ำหนักขาดนะครับมาสอบ 121.8 ขาดไป2ขีด ไปกินน้ำกินท่ากลับมานะครับชั่ง122เท่าพิกัด ส่วนคอปเตอร์นะครับสอบ122ชั่งจริง122นะครับก็ ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเรื่องของรูปร่างและน้ำหนักใกล้เคียงกัน ทาง หนึ่งอุบลนั้นดูจะ ลอยกว่านิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะครับดูแล้วก็ ถามว่าได้เปรียบไหมก็ คู่ขี้นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันมากมาย แต่หนึ่งอุบลเคยชนะมาแล้วหนหนึ่งนะครับที่เวทีอ้อมน้อยแห่งนี้แหละ15 กุมภาพันธ์ครับตั้งแต่ก่อนโควิด วันนั้นต่อย120เท่ากันนะครับเป็นหนึ่งอุบลชนะคะแนน วันนี้มาเจอกันใหม่ครับ122นะครับซึ่งหลังโควิดเป็นต้นมาหนึ่งอุบลนั้นกลับมาต่อยชนะกลับมาต่อย2ไฟแล้วนะครับแพ้หนชนะหน ส่วนทางด้านของคอปเตอร์นี่กลับมาต่อยแค่หนเดียวนะครับ ก็ชนะ คู่ต่อสู้ลงมาวันนี้มาเจอกันนะครับดูว่าหนึ่งอุบลฝีมือจัดกว่านะครับฝีมือสมองมวยดีกว่า ส่วนคอปเตอร์นั้นเป็นมวยเข่าแข็งแรงนะครับ ซึ่ง ดูความพริ้วความคล่องกันแล้วนี่เนี่ยหนึ่งอุบลจะดีกว่านะครับ และเคยชกก็แพ้ชนะกันเห็นนะครับวันนี้เจอกันใหม่ รูปเกมก็ไม่น่าจะแตกต่างจากหนก่อน ก็ยังคงให้อยู่ทางฝั่งหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรม นะครับดู ยังไงก็ดีกว่าแน่นอนนะครับไม่ถึงกับเด็ดครับไม่ถึงกับน่าเล่นแต่ก็ เล่นตามเชิงนะครับดูว่าได้เปรียบนะครับอยู่ที่1อุบลครับราคาต่อนะครับต้องต่อตามชื่อตามฟอร์ม1อุบลนั้น วันนี้ราคาต่อที่ 11.8 นะครับ เล่นหน้าตู้ก็ 54 11.8 ประมาณนี้ครับ ทวนอีกครั้งครับรายการมวยตู้ช่อง3เวทีอ้อมน้อยวันนี้คู่แรกให้ เล่น เป็นมวยหน้าเล่นนะครับเป็นมวยหน้าเล่นหน้าต่อซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีนะครับ แบกน้ำหนัก2ปอนด์ก็จริงแต่ไม่น่ามีปัญหาครับยังไงก็ดีกว่าเพชรดำชอโคยุฮะอิซูซุ นะครับต่อครับต่อยาวๆได้ครับคู่นี้ หน้ายังไงก็ได้เปรียบ ส่วนคู่2ครับคู่ขี้นะครับ วัดดวงครับให้อยู่ทางเสกสรรอขวัญเมืองวันก่อนพลาดแพ้มานะครับวันนี้น่าจะเตรียมตัวมาดีกว่าเดิม ไม่น่าพลาดแล้วครับวันนี้ ราคาต่อเสกสรรนะครับ 19.54 เสกสรรอขวัญเมืองครับ คู่ขี้ แล้วก็มาทีเด็ดนะครับอยู่ที่เอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจ.อุดรมวยหมาน้อยอุดรนะครับ รูปร่างได้เปรียบครับเวทชกได้เปรียบ วันนี้ใหญ่กว่าชัดเจนนะครับน่าจะขย่มเข่าเอาชนะก้องธรณีสอสมหมายไม่ยาก ราคาไม่แพงด้วยนะครับราคาแค่ร้องเสมอ หรือเต็มที่ก็ต่อนิดหน่อยนะครับ 19.54 ต่อยาวๆครับที่เอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจ.อุดรและปิดท้ายที่1อุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับ ต่อนะครับคู่นี้ต้องต่ออีกเหมือนกันก็เล่นตามเชิงนะครับอยู่1อุบล 19.54 หรืออาจจะมีถึง 11.8 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เล่นมวยตู้ช่อง3มีกำไรกันทุกคนสวัสดีครับ